ตำหูเนาะ
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ วันนี้ก็
ต้องกำลัง
ได้ปลามานะครับ
เพาะ
ดูนะครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
ปลาเสื่อมอยู่ลุงกินแล้วได้
ไปใส่ทอด
ไว้ยังเทิงแล้วเดี๋ยวพูดนะ
นี่เนาะ กำลังแปะหนอง
ตอนนี้ก็จีหอยนะครับ กินข้างบ่อนะครับ เนี่ย
กินที่อื่นก็ไม่อร่อย
เราไม่ได้กินแปะซะนะครับ เรากินแปะบ่อนะครับ
แปะหนอง
โอ้ยวันนี้ได้มีปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่ๆ
เอาเลยปลาช่อนมีแต่ตัวสุดๆ สุดจังหัวสุดจังหาง
นี่นะครับ หนองอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่งสูบเสร็จนะครับ วิทน้ำเสร็จนะครับ ก็พาน้องเก็บนะครับ ดูนะครับปลา ใหญ่สุดเท่านี้นะครับ <laughs> ปลาใหญ่ครับนะครับ
ปลาคอด้วยครับนี่ก็ได้
ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ งูกินหมดแล้วนะครับ ส่วนคนกินปลาเล็กนะครับ
โอ้ยหลักกูหมายให้พอดี
เวียดเมื่อยก็เดี๋ยวนี้ก็อีละคันแล้วก็ <laughs> อย่างละแตดอยู่แล้ว
ลูกเอกเนาะก็หมักเนาะหมาเป้าเบิ่งมาคันหมานะ
เฮ้ย
จำรถอีกน้อยได้ละเบิกเอาละมึนร้อมไปมา
ตอนนี้ก็กำลังย่างหอยนะครับ หอยเชอรี่นะครับ
ให้อัน พาไปหัวหน้าเที่ยวแด้
หอยไม่ต้องบอกนะครับ หอยเชอรี่นะครับ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
<laughs> มึงโง่เด้สะดอก
เนี่ยผมจะให้ดูนะครับ
ปลาบ่
บ่อที่สูบนะครับเนี่ย
แฮม เนี่ย ไปเมื่อ แม่ทึกว่านี่
ตัวเทิก
โอ้หนัก
เรามาดูเด็กนะครับ เด็กน้อย มาได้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  มานี่มา อับทอง มานี่มา อับทอง ไม่นับทองมานี่บ่าฮะ เรามาไกลนะเราเนี่ย ฮะ
ไอ้คุณว่องผู้หาอยู่ มันบ่อยู่เนาะ
เราเนี่ยมาไกลนะเราเนี่ย
สูงเด้นั่น
ฮะ ว้าย
คุณว่องผู้หาอยู่
ว้าย ฮะ
เอาสลามลงไปโอบไว้
โอ้ยอยากมานำเหรอ ฮะ ว้าย
มันบ่ลงมาดอกบักนะ
ใครเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ลูกมันแหละ ลูกมันเหรอ
ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล
อีแดงนี้
นะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ
มันไปอยู่สายแล้วอยู่
เด็กๆก็มาแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ
ได้
สวัสดีครับ
มีการ